อยากรู้ที่ผ่านมา สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจ ก็อยากรู้ ช่วยฉันที
ชื่นชมนะครับจุดเด่นของวงนี้เนี่ยจะอยู่ที่นักร้องนำแล้วก็มือกีตาร์รู้สึกว่าเราคล้ายๆกับเป็นโปรดิวเซอร์นะครับรู้สึกว่าช่วยวงได้ดีมากๆทั้งในเรื่องของการ Chorus แล้วก็ประสานเพิ่มนิดนึงก็คือว่าสมมติถ้าเรา Chorus เป็นคู่หลักสมมติว่าเป็น octave คู่ต่ำอาจจะย้ายขึ้นมาสูงบ้างก็ได้เพื่อเพิ่มสีสัน หรือว่าถ้าสูงแล้วเราอาจจะขยับเป็นคู่3คู่3หมายถึงว่าถ้าหนูเล่นโน้ตตัวโดก็อาจจะใช้ตัวมี แล้วอาจจะให้น้องมือคีย์บอร์ด อาจจะเป็นตัวโซให้เพื่อนเป็นคู่5อย่างเงี้ยก็จะทำให้ band เนี่ยรู้สึกว่าเต็มกำลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเล่นแล้วคมมากขึ้นมีความชำนาญมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ภาพรวมของวงเนี่ยดูเด่นชัดมากขึ้น
และขอบพระคุณคุณวศรีวรรณภักดิ์สิรินะคะ ผู้ก่อตั้ง D Voice Studio และประธานกรรมการตัดสินดนตรีเยาวชนประเทศไทยขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ